มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปิดตำนานแม่ยกเงินล้าน แม่น้ำหนึ่งแตกหักนุ่นดำดง ประกาศลั่นต่างคนต่างอยู่ ล่าสุดลบคลิปภาพคู่ออกเกลี้ยงค่ะ ก่อนหน้านี้แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดาออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ โต้กลับคนที่เข้ามาแซะว่าแม่น้ำหนึ่งเปนางเอก ลิเกคนดัง นุ่นดำดงจนไม่เหลือทองใส่ พร้อมทั้งงัดหลักฐานโชว์ความรวยแบบชัวร์ๆค่ะ ซึ่งเป็นทั้งของแบรนด์เนมแล้วก็ทองเป็นตั้ง แต่ว่าล่าสุด สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อแม่น้ำหนึ่งเองออกมาไลฟ์ประกาศชัดเจนว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับนุ่นดำดงแล้ว พร้อมทั้งลบคลิปภาพคู่ออกเกลี้ยงเลยค่ะ และยังลั่นแรงว่าไม่เคยมีใครดึงหนูออกไปจากเขาได้ ถ้าเขาไม่ถีบหนูออกมา พร้อมทั้งร่ำไห้ บอกว่ากลับมารักตัวเอง ปิดตำนานแม่น้ำหนึ่ง แม่ยกเงินล้านแตกหักนุ่นดำดงประกาศลั่นต่างคนต่างอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ